โปรเจกต์ 5 ทีม 19 แคเรียร์โปรเจกต์ แนวข้อสอบ ก.พ. 1 ประโยคข้อใดยังไม่จบกระแสความ กไก่ กาลเทศะในการสื่อสารก็เป็นตัวกำหนดระดับภาษาเช่นเดียวกัน ขไข่ ถึงเวลาแสดงให้เห็นแล้วว่าคุณเลือกรับประทานได้ฉลาดแค่ไหน คควาย เมื่อตอนยังเด็กเขาชอบนอนหนุนตักแม่ บัดนี้เขาอายุ40กว่าแล้ว งองู สาเหตุของโรคนี้ก็คือ ในกระเพาะและลำไส้มีเชื้อราอยู่เป็นจำนวนมาก วิเคราะห์โจทย์และเฉลย เฉลยคอควาย เมื่อตอนยังเด็กคือเวลาที่เปลี่ยนไป บัดนี้คือปัจจุบัน เขาอายุ40กว่าแล้ว เกิดอะไรขึ้นต่อไป ข้อนี้มุ่งให้เราวิเคราะห์ความสมบูรณ์ของประโยค โจทย์ว่ายังไม่จบกระแสความ หมายความว่าความสัมพันธ์ระหว่างข้อความยังไม่สมบูรณ์ อ่านแล้วมีส่วนติดขัด เฉลยจึงเป็นคอควาย เนื่องจากประโยค เมื่อตอนยังเด็กเขาชอบนอนหนุนตักแม่ มีคำว่าเมื่อตอนยัง และประโยคถัดมา แสดงเวลาที่เปลี่ยนไปว่า บัดนี้เขาอายุ40กว่าแล้ว แต่ไม่ได้บอกว่าอายุ40กว่าแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อไป ควรเติมข้อความว่ายังนอนหนุนตักแม่อยู่เลย ต่อท้าย เพื่อให้ความของประโยคสมบูรณ์
ข้อที่สอง ก้มมองโทรศัพท์ขยับยิ้มเห็นภาพ ส่งมาทำหน้า แลกเปลี่ยนออนไลน์กันทุกวัน แสนชีวิตอนิจจา คำในข้อใดนำมาเติมในช่องว่างได้เหมาะสม กไก่ อิ่มเศร้าคืนขมขื่น ขไข่ พิมพ์ชื่นคืนเริงรื่น คควาย ลิ้มใสใจหวั่นไหว งองู สวยรวยเจ็บป่วย วิเคราะห์โจทย์บวกเฉลย ตัวอย่างข้อนี้เป็นคำประพันธ์ประเภทกลอนแบ่งเป็น 4 วรรค แต่ละวรรคมี 8-10 คำ และมีการรับส่งสัมผัส 3 ตำแหน่งได้แก่ 1. คำสุดท้ายของวรรคที่ 1 จะสัมผัสกับคำที่ 3 4 5 หรือ 6 ของวรรคที่ 2 2. คำสุดท้ายของวรรคที่ 2 จะสัมผัสคำสุดท้ายของวรรคที่ 3 3. คำสุดท้ายของวรรคที่ 2 และ 3 จะสัมผัสกับคำที่ 3 4 5 หรือ 6 ของวรรคสุดท้าย เช่น ตัวอย่าง แม่รักลูก ลูกก็รู้อยู่ว่ารัก หนอื่นสักอื่นแสน ไม่แม้นเหมือน จะกินนอนวอนเมตตาเดือน จะจากเรือนร่างแม่ไปแต่ตัว จากข้อบังคับคำประพันธ์ข้างต้น คำที่ถูกต้องของข้อนี้คือ ข้อที่ 2 พิมพ์ชื่นคืนเริงรื่น ส่วนข้ออื่นเมื่อเติมลงในช่องว่างแล้ว ไม่สอดคล้องกับข้อบังคับการรับส่งสัมผัสของกลอน กลุ่มผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ